มาชม Isuzu นะครับ Isuzu Dmax Go Series นะครับ งานเก็บฝาท้ายนะครับ เปลี่ยนฝาท้ายใหม่นะฮะ เปลี่ยนไฟท้ายซ้ายขวารวมถึงกันชนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คไฟให้เรียบร้อยนะฮะไฟติด แบบนี้นะครับ ติดครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหรี่ไฟถอยครบหมดเลยนะครับ รวมถึงไฟสองป้ายในกันชนก็ติดด้วยนะครับ นี่ฮะตัวนี้ฮะ นี่ฮะ ส่วนนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับกรอบป้ายมาดูของเก่ากันหน่อยฮะ ของเก่านี่เละเลยนะฮะ เละเลยเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะฮะว่าของเดิมมาอย่างไงนะฮะนี่ของเก่าทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะ กันชนท้ายก็เละแบบนี้เลยนะครับ เก็บใหม่สวยงามแบบนี้ฮะเหมือนใหม่เลยนะครับ ด้านท้ายสวยที่สุดในตัวรถแล้วครับ ใครที่เจอปัญหาอาการแบบนี้นะครับ ต้องการเปลี่ยนฝาท้ายใหม่เปลี่ยนกันชนใหม่หรือต้องการให้เราเก็บสีเก็บงานใหม่นะครับ ดูแตกต่างนะครับของเดิมนะฮะอันนี้ของใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวลูกค้าจะมาเก็บรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เอาไปใช้งานแค่นี้ก่อนตรวจสภาพให้ผ่านก่อนนะครับ เราเช็คให้ครบแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์รวมถึงระบบไฟ เช็คให้ครบแบบนี้นะครับ ต้องฝากไว้ครับสำหรับใครอยากทำ นะครับมาหาน้าได้เลยนะครับ รับเก็บงานภายนอกรอบคันนะครับ